เป็นบรรยากาศการแข่งขันในกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวเผาปลาของชาวไทยเชื้อสายลาวเวียงที่ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับแต่ที่น่าสนใจคุณผู้ชมเราให้คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงคุณผู้ชมคิดว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นอะไรมาก่อน
ก็ต้องเป็นนาข้าวสิครับมันดูสมบูรณ์
คือตอนนี้อาจจะดูไม่ออก
ครับ
แต่ในอดีตสถานที่แห่งนี้เคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อนของวัดอ้ออีเขียวครับแล้วก็ถูกทิ้งร้างมานานจนมีคนนำขยะเข้าไปทิ้งไว้ครับแล้วก็ชาว
โอ้โห
ค่ะ
บ้านกังวลว่ามันอาจจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคได้ปล่อยไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์ต่อชาวบ้านเขาก็เลยทำพิธีล้างป่าช้าครับขุดดินส่วนหนึ่งไปถวายวัดแล้วก็ก่อสร้างพระอุโบสถจากนั้นก็ช่วยกันพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนในรูปแบบโคกหนองนาแล้วก็มีการขุดบ่อมีจุดที่เป็นนาข้าวเป็นต้นแบบให้กับคนในชุมชนได้มาเรียนรู้แนวทางการพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ